วิธีฟื้นฟูผิวหน้าสำหรับ 50 ปีขึ้นไป จะช่วยยกกระชับผิวหย่อนคล้อย ลบริ้วรอยร่องลึก เพิ่มไขมันบนใบหน้า และป้องกันกระดูกใบหน้ายุบตัว มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน ขั้นตอนที่ 1 การออกกำลังกายยกกระชับใบหน้า ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทาครีมค่ะ วางฝ่ามือที่ขมับหมุนขึ้น 10 ครั้ง วางฝ่ามือที่ขมับยกขึ้นทำปากโอ 10 ครั้ง ทำปากโอ ใช้นิ้วชี้นวดจากปีกจมูกขึ้นไปที่สันจมูกและลากลงมา ทำ3รอบ วางฝ่ามือที่โหนกแก้มดันยกขึ้น ทำปากโอ 10 ครั้ง เม้มปาก วางนิ้วที่มุมปาก ยกมุมปากขึ้น 10 ครั้ง อมอากาศไว้ในปาก ใช้มือตบแก้ม 20 ครั้ง ทำสลับอีกข้างเช่นเดียวกัน อมอากาศไว้ในปาก ทำสลับไปมา 20 ครั้ง วางปลายนิ้วหลังใบหู นวดวนๆขึ้น 10 ครั้ง วางนิ้วชี้และนิ้วกลางค่อมใบหู นวดวนๆขึ้น 10 ครั้ง ขั้นตอนที่ 2 ป้องกันกระดูกใบหน้าฝ่อตัวและผิวหน้ายุบตัว ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทาครีมค่ะ ใช้ปลายนิ้วเคาะที่หนังศีรษะให้ทั่ว จะช่วยกระตุ้นความแข็งแรงและเพิ่มความยืดหยุ่นที่กะโหลกหนังศีรษะ ใช้ปลายนิ้วเคาะที่หน้าผากให้ทั่ว ใช้นิ้วชี้เคาะที่กระดูกจมูก ใช้ปลายนิ้วเคาะแนวกราม ใช้ปลายนิ้วเคาะกระดูกคาง วางอุ้งมือที่กระดูกหน้าแก้มดันขึ้นและก้มหน้า ทำค้างไว้ 10-20 วินาที ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน กำมือใช้ข้อนิ้วนวดบนๆให้ทั่วหนังศีรษะ ขั้นตอนที่ 3 เพิ่มไขมันบนใบหน้า ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทาครีมค่ะ ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งหยิกผิวให้ทั่วใบหน้า เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ผิวหนัง ขั้นตอนที่ 4 นวดหน้าลบริ้วรอยล่องลึก ขั้นตอนนี้คุณต้องทาครีมบำรุงผิวหรือน้ำมันนวดหน้าที่คุณมีให้ทั่วใบหน้าค่ะ นวดจากขมับขึ้นไปที่ไรผมโดยดึงผิวให้ตึง และขยับไปทางหน้าผาก ดึงผิวจากคิ้วขึ้นไปที่ไรผม ไล่ไปจนถึงขมับอีกข้าง นวดกลางหน้าผากขึ้นไปที่ไรผม นวดกลางหน้าผากออกไปที่ขมับ นวดลดริ้วรอยตีนกา ใช้ปลายนิ้วลากลงใต้ตา ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ใช้ปลายนิ้วดันร่องแก้มไปที่ขมับ ทำ10 ครั้ง ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ใช้นิ้วชี้ลบริ้วรอยรอบริมฝีปาก วางปลายนิ้วที่ปลายคางและดันขึ้นพร้อมกับอ้าปาก ทำ10 ครั้ง ท่านี้จะช่วยลบริ้วรอยเส้นข้างมุมปากที่ลากมาถึงคาง จับคางและใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งอีกข้างลากจากคางไปที่หู ทำ5ครั้ง ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน วางนิ้วชี้ข้างสันจมูกและลากออกด้านข้าง ทำ5ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ1เซตนะคะ หลังจากครบ2สัปดาห์ คุณสามารถทำเพียง3ครั้งต่อสัปดาห์ได้ค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ